มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ล่าสุดความพินาศของกัมพูชามันไปกันใหญ่เกินความควบคุมแล้วครับ จากที่เคยห้าวเป้งกับไทย วันนี้ชาวเน็ตกัมพูชาถึงขั้นหน้ามืดตามัว เรียกร้องให้รัฐบาลส่งกองทัพไป สั่งสอนพี่เบิ้มอย่างเวียดนาม เรื่องปิดปากแม่น้ำ โอ้โห นี่พวกคุณไม่รู้จริง ๆ หรือครับ ว่ากำลังจะไปกระตุกหนวดใคร กองทัพเวียดนามนี่ คือเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริงนะครับ มีเรือดำน้ำ มีเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุด และเคยชนะอเมริกามาแล้ว ถ้าฮุนเซนบ้าจี้ทำตาม กัมพูชาจะเจอศึกสองด้าน ทั้งไทย ทั้งเวียดนามขนาบข้าง งานนี้บอกคำเดียวว่า เละเป็นโจ๊กและอาจถึงขั้นสิ้นชาติได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ แต่เป็นเรื่องความเป็นความตายของข้างบ้านเราครับ ที่กำลังจะพาตัวเองเดินเข้าสู่ปากเหว หลายท่านคงทราบดี ถ้าถามว่าทำไมจู่ๆคนกัมพูชาถึงห้าวแป้งขนาดนี้คำตอบมันอยู่ที่ยาพิษที่ฮุนเซนป้อนให้ประชาชนครับ อย่างตอนเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนไทยเมื่อเดือนกรกฎาคมเหรอ ที่ไทยเราจัดหนักทั้งปืนใหญ่ทั้ง F16 จนทหารกัมพูชาสูญเสียหนักมาก แต่ในกัมพูชาข่าวนี้เงียบกริบ ฮุนเซนปิดข่าวความสูญเสีย แล้วโฆษณาชวนเชื่อว่า เราชนะ ไทยไม่กล้า ผลคืออะไรครับ ประชาชนก็อินสิครับ คิดว่ากองทัพตัวเองเกรียงไกรระดับโลก วันนี้พอมีปัญหากับเวียดนาม เรื่องคลองฟูนันถูกบล็อก ก็เลยตะโกนเชียร์ให้ บุกเลย บุกเลย หารู้ไหมว่านั่นคือการเดินเข้าสู่กรงเล็บมังกร ประเด็นที่ 1 เวียดนาม ยักษ์ใหญ่แห่งอินโดจีน เรามาดูความจริงกันครับ คู่ชกที่กัมพูชาอยากท้าดวลคือ เวียดนาม พี่น้องครับ นี่คือของจริงที่โลกต้องยอมรับ เว็บไซต์จัดอันดับการทหารโลก Global Firepower จัดให้เวียดนามอยู่ที่ 18 ของโลก ในขณะที่กัมพูชาอยู่ที่ 91 ห่างกันแบบมองไม่เห็นฝุ่น เวียดนามมีอะไร เขามีเรือดำน้ำคิโรคลาส 6 ลำ ฉายา หลุมดำในมหาสมุทรที่สามารถจมเรือรบข้าศึกได้ โดยที่ยังมองไม่เห็นตัว เขามีเครื่องบินรบซู 30 MK2 King Cobra ที่ครองน่านฟ้าได้ทั้งอินโดจีน และเขามีระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ที่ยิงเครื่องบินตกได้ตั้งแต่ยังไม่ข้ามพรมแดน และที่สำคัญที่สุดคือ Experience หรือประสบการณ์ครับ กองทัพนี้เคยรบชนะฝรั่งเศส ชนะอเมริกา และตบสั่งสอนจีนมาแล้ว จิตวิญญาณนักรบของเขาอยู่ในสายเลือดครับ ประเด็นที่ 2 กัมพูชา ภาพลวงตา แล้วหันมาดูกัมพูชา มีอะไรครับ มีจรวด BM 21 แกรดเก่าๆ ที่ยิงแบบปูพรม หวังผลแม่นยำไม่ได้ มีรถถัง T55 ยกสงครามโลก ไม่มีเครื่องบินรบไอเจ็ตแม้แต่ลำเดียว มีแต่เฮลิคอปเตอร์ที่บินขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง และที่แย่ที่สุดคือปัญหาทหารผีหรือ Ghost Soldiers คือมีชื่อกินเงินเดือน แต่ตัวจริงไม่มี นายพลพุงพลุยนั่งกินไวน์ในพนมเปญแต่ทหารเกณฑ์ตามชายแดน ถูกโกงเงินเดือน ขาดเสบียงอาหาร ใส่รองเท้าแตะเดินลาดตระเวน ถามคำเดียวครับ จะเอาอะไรไปสู้ แค่คิดจะรบก็เหมือนเอาไข่ไปปาใส่หินแล้วครับ
ประเด็นที่ 3 ชนวนศึกคลองฟูนัน ชนวนเหตุรอบนี้คือคลองฟูนันครับ ฮุนเซนหวังจะขุดคลองเพื่อเลิกง้อเวียดนาม แต่เวียดนามรู้ทันครับ เขาไม่ได้ส่งทหารมาขวาง แต่เขาใช้ภูมิศาสตร์บีบ ปากทางออกคลองที่จังหวัดเก็บ มันจ่อกับน่านน้ำเวียดนามและเกาะฟูกัวก เวียดนามแค่สร้างสะพานสร้างกำแพงล้อม หรือแค่เอาเรือรบมาจอด หรือวางระบบขีปนาวุธบาสเตียนพีที่ชายฝั่ง ก็ปิดตายคลองนี้ได้ทันที เรือสินค้าลำไหนจะกล้าผ่าน คลองราคา 1.7 พันล้านดอลลาร์ จะกลายเป็นแค่บ่อเลี้ยงปลาทันทีครับ นี่คือ checkmate ทางยุทธศาสตร์ที่เวียดนามวางไว้ครับ เขาไม่ต้องยิงสักนัด แต่กัมพูชาดิ้นไม่หลุดครับ ประเด็นที่ 4 นรกสองด้าน ทีนี้ลองจินตนาการ scenario ที่เลวร้ายที่สุด ถ้าฮุนเซนหน้ามืดสั่งรบจริง ๆ หรือโดนกระแสคลั่งชาติบีบจนถอยไม่ได้ กัมพูชาจะเจอสถานะแซนด์วิชแห่งความตายครับ ทิศตะวันตก เจอกองทัพไทยที่กำลังโมโหเรื่องกับระเบิด และพร้อมรบสูงสุด เรามีกริพเพนมี F-16 มีปืนใหญ่ซีซ่า ที่แม่นยำระดับจับวาง ทิศตะวันออก เจอกองทัพเวียดนามที่เจนจัดสนามรบบุกทะลวงเข้ามา กัมพูชาจะถูกบีบจากทั้งสองด้าน จนไม่มีที่ยืน พื้นที่ประเทศจะกลายเป็นสนามกระสุนตก ประชาชนจะไม่มีที่อยู่ นี่คือหายนะระดับสิ้นชาติครับ ประเด็นที่ 5 ประวัติศาสตร์สอนใจ History repeats itself อย่าลืมประวัติศาสตร์ปี 1979 นะครับ ตอนนั้นกลุ่มเขมรแดงก็ห้าวแบบนี้แหละ ไปท้าทายเวียดนาม ฆ่าคนเวียดนามตามชายแดน ผลคืออะไร เวียดนามบุกสวนกลับถึงพนมเปญในเวลาแค่ 2 สัปดาห์ ยึดประเทศเบ็ดเสร็จ แล้ววันนี้เวียดนามแข็งแกร่งกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า เศรษฐกิจเขาโตวันโตคืน ส่วนกัมพูชายังวนเวียนอยู่กับการคอร์รัปชันและผู้นำเผด็จการ ถ้าเกิดสงครามรอบนี้ กัมพูชาจะไม่ใช่แค่แพ้ แต่จะสิ้นสภาพรัฐหรือ state collapse ภายในไม่กี่วันครับ ประเด็นสุดท้าย ทางตันของฮุนเซน ตอนนี้ฮุนเซนและฮุนมาเนตกำลังเหงื่อตกครับ เพราะปีศาจชาตินิยมที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเพื่อหวังผลคะแนนเสียง มันกำลังหันมาแว้งกัด ถ้าไม่รบ ประชาชนที่ถูกปั่นหัวมาก็จะด่าว่า ขี้ขลาดหรือขายชาติ เหมือนที่ด่าฮุนมาเนตเรื่องปักหมุด แต่ถ้ารบก็เท่ากับพาตระกูลฮุนไปตายหมู่ เพราะแพ้แน่นอน และอาจโดนเวียดนามยึดอำนาจเปลี่ยนผู้นำใหม่ ฮุนเซนกำลังติดกับดักตัวเองครับ สร้างเรื่องโกหกไว้เยอะ จนตอนนี้หาทางลงไม่ได้
หันมาดูไทยเราครับ ทำไมเราถึงลอยตัวเหนือปัญหา เพราะเรามีของจริงไงครับ กองทัพไทยเราติด top 25 ของโลก เรามีการฝึกโคบราโกร่วมกับสหรัฐทุกปี เรามีอาวุธที่ทันสมัยและหลากหลาย diversify ไม่พึ่งพาใครคนเดียว และที่สำคัญเราดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบไทยลู่ลมที่ฉลาด เราเป็นเพื่อนกับทั้งจีนและอเมริกา เราไม่ไปท้าตีท้าต่อยใครมั่วซั่ว แต่ใครหน้าไหนก็อย่ามาแหยม นี่คือความแตกต่างระหว่างมืออาชีพกับนักเลงปากซอยครับ ฉะนั้นการที่กัมพูชาคิดจะท้าชนเวียดนาม ในขณะที่ยังมีปัญหากับไทย และเศรษฐกิจในบ้านกำลังพังพินาศมันคือการฆ่าตัวตายทางยุทธศาสตร์ชัดๆ ครับฮุนเซนอาจจะเก่งเรื่องการเมืองในบ้าน ปราบคู่แข่งมือเปล่า แต่ในเวทีสงครามจริง เขาแค่เป็นมวยวัดที่กำลังจะขึ้นชกกับแชมป์อย่างเวียดนามครับ จุดจบของเรื่องนี้มีทางเดียว คือกัมพูชาต้องยอมศิโรราบ และเลิกเพ้อฝันเรื่องคลองฟูนัน หรือไม่ก็ต้องเจอจุดจบแบบยุคเขมรแดงครับ สรุป 3 ข้อเน้น ๆ ให้พี่น้องเห็นภาพชัดเจนนะครับ 1. กองทัพเวียดนามเหนือกว่ากัมพูชาทุกมิติ ทั้งอาวุธ ประสบการณ์ และยุทธศาสตร์ การท้าชนคือการเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง 2. กับดักข้อมูลเท็จ ประชาชนกัมพูชาถูกหลอกว่ากองทัพตัวเองเก่ง จนเกิดความฮึกเหิมผิดๆซึ่งจะนำมาสู่หายนะ 3. ไทยลอยลำ ไทยเรานั่งดูอยู่บนภูอย่างมั่นคง พร้อมกับกองทัพที่แข็งแกร่งและเศรษฐกิจที่เติบโต นี่คือบทพิสูจน์ครับว่า ความจริงและสติปัญญาคือเกราะป้องกันชาติที่ดีที่สุด ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ